สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน ห้าเก้า ครับ ซ้อมนกหัวหิน มาแล้วครับ แปดโมงสิบสาม กับยี่สิบวิ มาชุดแรก สองตัว อีกตัวเป็นนกป่า ครับ เดี๋ยวจะ เร่งให้ไปนาทีที่ สิบห้า มาชุดใหญ่ ครับ ตอนนี้ก็ กดเร่งไปที่นาทีที่ สิบห้า นี่มาชุดใหญ่ สรุป ก่อนลงกรง สิบโมงครึ่งก็ขาดอยู่สองตัว เจ้าประจำ ครับก็ถ้าชุดแรกนี่เร็ว ถ้าแข็งนี่ก็ลุ้นถ้วยไปเลย <coughs> มาแค่สิบสามทิ้งชุดสอง สองนาทีกว่า ถือว่าเร็ว น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบก็มากับเขาได้ ไม่ขี้เหร่ ลงแล้วน้องเจี๊ยบ มาคู่กันสองตัวแรกไม่รู้ขายสีเทาปีกขาว หัวขาว แต่เป็นที่บ้านที่ตัวละสีเทาอ่ะ ถ้าไม่ใช่นก คุณจ๊อบก็เป็นนกที่บ้านเทาปีกขาว มีอยู่สองตัวหัวขาว โอเคนะครับ